สวัสดีครับ พบกับเพื่อนคอมไอทีนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอ Vivo นะครับ Y12 นะครับผม มาดูดีไซน์ของเขาก่อนนะครับผมหน้าจอนะครับเป็น Halo Full Display ครับตัวนี้ 6.51 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วย CPU Snapdragon นะครับผม 460 เป็น CPU ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ให้แรมมาที่4 จิกนะครับ ความจำนะครับ อยู่ที่ 64 จิกะไบต์นะครับผม ฝาหลังดีไซน์ ถือว่าสวยงามเลยครับผม ด้านบนนะครับผมไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ มีสแกนนิ้วอยู่ด้านข้างนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยงามเลยครับตัวนี้ แบตเตอรี่ 5,000 นะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 เลยนะครับ ขับทับโดย Funtouch OS นะครับ 10.5 นะครับ เนี่ยครับผม จุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้ก็คือเป็นเครื่องแบบราคา ไม่สูงมากนะครับ เหมาะสำหรับคนใช้งานทั่วไปครับ แล้วก็เล่นเกมนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ทำคะแนน AnTuTu ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้ มาดู AnTuTu Benchmark ของเรานะครับ AnTuTu นะครับอยู่ประมาณ 150,000 นะครับ ถือว่าคะแนนค่อนข้างดีเลย GPU ที่ 60,000 นะครับCPU 61,000 นิดๆนะครับ GPU 20,000 นะครับผม ตัวนี้เป็นการ์ดจอ Adreno 610 นะครับ ตัวเดียวกับ Snapdragon 665 เลยนะครับ ถือว่าทำคะแนนออกมาได้ดีนะครับ สำหรับ พี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจราคาเครื่องที่ไม่สูงมากครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับผม เพราะว่าเป็น CPU ตัวใหม่ด้วยเป็น Snapdragon นะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องนะครับ ตัวนี้กล้องหน้านะครับ ให้มา 8 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังนะครับ ให้มา 3 ตัวนะครับผม ก็ให้มาที่เลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซลครับ เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลครับ เลนส์ bokeh mode อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น 3 กล้องนะครับ ดีไซน์สวยงามเลยครับ ตัวนี้จะเป็น สีขาวนะครับผม สีขาวเรียกว่า Dull White สวยงามเลย เนี่ยครับผม สำหรับผมจะแนะนำวิธีการใช้งาน Vivo ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เคยใช้ Vivo อยู่ก็จะ คงทราบมาสักเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ประมาณ 3-4 ข้อนะครับ สิ่งที่บางคนก็ยังไม่รู้เนาะสำหรับวิธีการใช้งานของ Vivo นะครับ เดี๋ยวผมท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมี เกี่ยวกับการถ่ายรูปให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถ ถ่ายแบบฉากหลังนะครับขาวดำได้นะ มาดูกล้องนิดนึงก็ได้ครับ นี่ครับ กล้องนะครับก็จะมีโหมดนะครับพาโนรามานะครับ ภาพคนนะครับภาพถ่ายธรรมดาโหมดวิดีโอนะครับ เพิ่มเติมก็จะมี Live Photo Slow Motion นะครับ Time Lapse นะโหมด Pro นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับภาพถ่ายที่ไปถ่ายมาครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยครับผมตัวนี้ เป็นโหมดนะครับ ฉากหลังละลายนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด ฉากหลังละลายตัวนี้เป็นโหมดแสงรุ้งนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูวันนี้ปรับฉากหลังขาวดำนะครับผม ในส่วนของตัวที่จะนำเสนอต่อไปก็จะเป็นการใช้งานนะครับสิ่งที่เราใช้งานบ่อยๆก็คือพวกเล่น2หน้าจอนะครับแล้วก็ capture หน้าจอนะครับถ้าเราอยากเล่น2หน้าจอตัวนี้ใช้3นิ้วนะครับล่างลงมา จะเป็นการ capture หน้าจอนะครับเราสามารถ capture หน้าจอได้แบบนี้เลย โดยการวาด3นิ้วลากลงมานะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยใช้นะครับตัวนี้ก็คือ จะใช้งานได้สะดวกมากเลย นะครับในการใช้งาน2หน้าจอ การ capture หน้าจอนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการเล่น2หน้าจอใช้3นิ้วลากขึ้นนะครับ นี่ครับผม3นิ้วลากขึ้นสามารถแบ่ง2หน้าจอได้เลยนะครับผม หรือใช้งานได้ง่ายๆนะครับแบ่ง2หน้าจอเล่นได้พร้อมกันเลยนะครับผม นี่ง่ายๆนะครับ ก็สามารถปิดแอปได้ที่เราสนใจก็สามารถเปิดมาได้เลยครับตอนนี้ ตรงนี้นะครับ การใช้งาน2หน้าจอถือว่าทำได้ดี ปิดไป อีกโหมดหนึ่งนะครับที่ ผมจะอยากนำเสนอนะก็คือ เป็นโหมด Quick เป็นโหมด Quick Mode นะครับก็คือเวลาหน้าจอดำๆเนี่ยครับผมเราสามารถกดปุ่ม volume down ตรงนี้นะครับค้างไว้นะครับ มันจะเปิดโหมดนั้นออกมานะครับผม อยู่ที่เราตั้งค่านะครับ สมมุตินะครับผมเปิดหน้าจอดำๆแบบนี้ผมกดค้างไว้นะครับ volume down เดี๋ยวมันจะเปิดไฟฉายนะครับผม นี่เลย เปิดไฟฉายนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ครับผมจะอยู่ที่ทางลัดและการเข้าถึงนะครับผม การใช้งานด่วนนะครับตรงนี้สามารถตั้งได้นะครับว่าจะตั้งเป็นแบบไหนก็คือ นะครับตรงนี้เขาจะบอกว่ากดปุ่มเสียงค้างไว้นะครับผม หรือจะว่าจะเป็นการบันทึกเสียงเปิดกล้องถ่ายรูปเปิด Facebook เปิดแอปพลิเคชันนะครับตรงนี้เราตั้งได้นะครับ ว่าเราจะใช้ปุ่มนี้ครับผมทำอะไรเนาะ ก็จะช่วยนะครับเวลาเราอยาก record เสียงอย่างเงี้ยเราก็กดบันทึกเสียงเอาไว้นะครับ แล้วก็เราก็ออกไปนะครับเวลาเรากดปุ่มตัวนี้ค้างไว้มันจะเป็นการบันทึกเสียงเนาะในหน้าจอดำๆแบบนี้ครับผมแล้วก็กดปุ่มนี้ครับ เครื่องจะทำการอัดเสียงให้นะครับเนี่ยบันทึกเสียงแล้ว โหมดนี้ก็จะสะดวกในการใช้งานมากนะครับผม ก็เพื่อนๆลองไป ลองเล่นลองตั้งค่าดูเนี่ยบันทึกเสียงก็ยังทำงานอยู่นะครับผม ครับผม ก็อีกโหมดหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำนะครับ ที่ ก็จะเป็นโหมดการซ่อนแอปนะครับ โหมดการซ่อนแอปนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการเก็บแอปพลิเคชันไม่ให้แสดงบนหน้าจอนะครับ เช่น พวกแอปธนาคารเนาะ พวกแอปธนาคารหรือแอปอื่นๆที่เราไม่อยากแสดงบนหน้าจอครับ มันก็จะป้องกันได้ ทำให้เครื่องเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะ วิธีการใช้งานการซ่อนแอปนะครับ หรือว่าเก็บแอปพลิเคชันไปที่ตรงนี้นะครับ ลายนิ้วมือใบหน้ารหัสผ่าน ที่ตรงนี้ครับ ความเป็นส่วนตัวและการเข้ารหัสแอปตรงนี้ใส่รหัสเข้าไปก่อนนะครับ ยืนยันรหัสอีกทีนึง โรงเรียนประถมชื่ออะไรนะครับผมนะครับ มาดูที่ซ่อนแอปนะครับ แนะนำให้เพื่อนเปิดตรงนี้นะครับ มุมมองหน้าจอหลักนะครับ แล้วก็ให้ถามรหัสผ่านด้วยนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เวลาจะเปิดใช้งานนะครับ เลื่อนขึ้นด้วย2นิ้วนะครับ ผมซ่อน Facebook นะครับ ผมซ่อน Lazada TikTok นะครับ Google Drive นะครับ แค่นี้ครับเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับผม เวลาพี่จะใช้งานนะครับ ก็แค่ใช้2นิ้วลากขึ้นนะครับ เนาะ ครับย่อมาพวกแอป Facebook ก็จะหายไปละ เวลาใช้งานทำยังไงนะครับ ใช้2นิ้วนะครับ2นิ้วลากขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน แค่นี้เองเพื่อนๆก็จะได้เห็นแอปที่เราซ่อนเอาไว้นะครับผม อันนี้จะเป็นฟังก์ชันพิเศษนะ ส่วนมากก็จะมีเฉพาะในโทรศัพท์ของ Vivo นะครับ ตอนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปใช้กันดู ก็จะเก็บพวกแอปธนาคารอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะทำให้เราดูปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการ ถ่ายรูปหรือว่าทำงานอย่างอื่นๆ อีกแอปหนึ่งนะครับผมก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยากแนะนำก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ มาที่ทางลัดในการเข้าถึงนะครับ การใช้งานอัจฉริยะ แล้วก็ การปลุกอัจฉริยะนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลย ก็คือเป็นการเลื่อนขึ้นนะครับ เพื่อปลดล็อก อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ ถ้าคนเก่าๆของ Vivo จะรู้ดีเนาะ บางท่านก็ไม่รู้ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนขึ้นนะครับ เพื่อปลดล็อกนะครับ เลื่อนขึ้น เลื่อนลงเพื่อถ่ายรูป วาดตัว C เป็นการโทร วาดตัว M เป็นการฟังเพลงนะครับ วาดเส้นแนวนอนเป็นการเปลี่ยนเพลง วาดตัว E เป็นการเปิดเบราว์เซอร์ วาดตัว F เป็น Facebook นะครับผม แล้วก็วาดตัว S นะครับ เป็นการเปิดอีเมล การใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องไปตั้งค่าปลดล็อกด้วยใบหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ตั้งปลดล็อกใบหน้าเวลาวาดเสร็จนะครับ มันจะติดรหัสผ่านนะ ลองใช้งานสักฟังก์ชันหนึ่งดูนะครับ วาดขึ้นนะครับ ปลดล็อก นี่ครับผมเห็นไหมครับ ก็จะปลดล็อกเครื่องได้เลยครับผม วัดขึ้นนะครับปลดล็อก ครับ นะ ครับผมได้แล้ว แล้วก็วาดลงนะครับเปิดกล้อง นะฮะเปิดกล้องให้เราเลยนะครับเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับผมนี่ โอเค ก็ วาดตัว F นะครับ Facebook จะทำการเปิด Facebook ให้นะครับผม ก็จะเป็นการเปิดแอปพลิเคชันพวก Facebook ให้นะครับผม วาดตัว C ก็จะเป็นการโทร นะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันการโทรให้เลยนะครับ ลองวาด F Facebook เดี๋ยวโหมดอื่นๆเดี๋ยวผมจะมานำเสนอเพื่อนๆอีกทีนะครับผมวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ชอบนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่ม Subscribe นะเราจะได้ทำคลิปมานำเสนอให้ท่านได้อีกนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นถือว่าสเปคค่อนข้างดีเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ